เสี่ยวหลงเปาเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง มาเลก็ต้องกินนาซีลามานะคะ สวัสดีค่ะที่รักทุกคนมาเจอกันวันนี้วันเกิด Happy Birthday to me นะคะแต่ ทุกคนเห็นตาแอมปะ ตอนนี้ตาแอมก็คือเส้นเลือดตาแตกวันเกิดแต่ว่าวันเกิดปีนี้คือเราอะไม่ได้แบบอยากจะจัดงานอะไรเนาะก็คือแบบว่าอยากจะชิลๆกับครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ หลายๆคนก็คือน่ารักมากให้ของขวัญส่งของขวัญมาให้ส่งเค้กส่งดอกไม้แล้วเค้กอยู่ในตู้เย็นเต็มเลยนะคะก็ กราบขอบพระคุณนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เนาะซึ่งปีนี้แอมก็ไปบริจาคเงินนะคะที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะเป็นจำนวนเงิน 300,000 บาทนะเพราะว่าเคยบริจาคที่นั่นแล้วคือเขาต้องการอุปกรณ์นะคะเป็นจำนวนมากเนาะซึ่งแผนกที่เราไปบริจาคแผนกเด็กเล็กนะบางคนเขาแบบเกิดมาแล้วเขายังไม่แข็งแรงเผื่อใครที่แบบวันเกิดอยากทำบุญอยากบริจาคอะไรเงี้ยแอมก็ว่าที่นั่นก็คือเป็นอีกที่หนึ่งที่ดีหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะเตรียมเก็บของนะคะแล้วก็ไปเจอกันที่มาเลเซียเย้ เรากำลังจะบินไปมาเลเซียทิงทิงตื่นเต้นปะทิงทิงกินอะไรอยู่คะ เราจะบินประมาณชั่วโมงกว่าหรือ2ชั่วโมงแอมไม่แน่ใจนะไปมาเลเซียกันเราก็ต้องมีขนมหลอกล่อเด็กนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าทริปนี้จะสนุกแค่ไหนนะคะ มาถึงโรงแรมแล้วคือตื่นเต้นสุดๆเพราะว่าเรา book ห้องลูกเนี่ยเป็นห้องใหญ่ให้ลูกอะอยู่ห้องใหญ่ถ้าใครเป็นแม่จะ get feel เนาะแล้วก็เราก็ไปอยู่อีกห้องหนึ่งที่เป็นห้อง connecting แต่ไม่ใหญ่เท่าลูกนี่ค่ะแม่ดิฉันแล้วโรงแรมก็คือน่ารักมากอะมีเค้ก Happy Birthday การ์ด Happy Birthday ให้ด้วย อายายแต้มอวยพรให้ลูกสาวหน่อยสิ
Happy Birthday ลูกขอให้ร่ำรวยนะลูกนะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆลูกแม่
<laughs> เหมือนแบบกำลังอวยพรอะไรสักอย่าง แล้วก็นี่ห้องลูกสาวห้องใหญ่มากสะใจมากทุกคน แล้วก็เป็นกระจกบานใหญ่นะจ๊ะ ห้องน้ำก็คืออลังการมากนะแอม book มานะคะที่ JW Marriott นะคะจะอยู่ตรงข้ามกับห้าง Pavilion feel แบบเหมือนข้ามถนนไปเจอพารากอนเอ็มควอเทียอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น location ที่โคตรจะดีแต่ราคาก็คือทำถึงทำจึ้งอยู่ราคา สำหรับห้องแอมนะคะก็จะเป็น ประมาณนี้นะก็ห้องใหญ่นะที่นี่คือ กระจกบานใหญ่แบบเลิศ ชอบอ่ะถูกใจมากเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเย็นจะไปกินอะไรนะจ๊ะตอนนี้อยู่พาวิลเลียนทุกคนตรงข้ามกับโรงแรมที่เราพักเลย โรงแรมที่เราพักคือ location ดีมากก็คือตรงนี้ ชื่อ JW นะ ห้างนี้ก็คือมีทุกอย่าง อลังการคนเยอะไปค่ะ ไปทานข้าวกัน ร้านนี้เป็นร้านอาหารจีน ทุกคนดูดิเขาได้มิชลินนะคะ 8 ปีซ้อน แล้วก็จึ้งมาก อาหารส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาหารจีนนะ เนี่ย แต่อร่อยทุกอย่างเลย แล้วก็ portion มาแล้วแต่อย่างบางอย่าง portion ใหญ่ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะกินอะไรบ้าง ว้าว มีแต่ของหม่ำๆทั้งนั้นเลย โอ้ยอันนี้น่ากินน่ะเป็นเมนูนะคะ ที่ได้รางวัล8 ปีซ้อนน่ากินอ่ะ แปลกๆ อร่อย นี่คือหอย หอยคืออะไร ใครอยู่มาเลเซียแล้วแบบรู้ว่ามันชื่อหอยอะไรบอกแอมหน่อยนะ คือมันเป็นแบบเหมือน signature ของร้านเนี่ยที่ได้ รางวัล8 ปีซ้อน น้องคนนี้ก็คือทาราจึงอยู่1 จาน1กระทะ 2,000 กว่าบาท ดู มันหนึบหนึบ เหมือนหอยหลอด แต่อร่อยกว่าหอยหลอด ใครมามาเลแล้วแบบอยากได้ feel อาหารจีนที่มาแล้ว ไม่ผิดหวังอะลองมาร้านนี้ทุกคน เมนูหมี่นะจ๊ะ แต่ว่าเป็นหมี่แบบผัดทะเลทะเลหน่อย ซึ่งเป็นเมนูที่ recommend กันทุกรีวิวว่าต้องสั่งอะว้าว อร่อยอร่อยอร่อย ความดีงามของมาเลก็คือห้างใหญ่ ใหญ่ไม่พอคือมีแบรนด์แบบเยอะแบบเยอะจริง ๆ ที่ไหนไม่มีมาเลก็คือมีแบบสับมีแบบใหม่ทุกคน ดู ลูกแอมชอบรองเท้าอันนี้มาก คอสอุ้ยน่ารัก น่ารัก มีรองเท้าปิกาจูด้วย มา hang out นะคะ กลางคืนนะคะ ที่ตึก TRX นะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะมีเป็นพวกร้านอาหาร มีแบรนด์เนม มีอะไรต่างๆ ทุกคนนี่แอมอยู่ชั้น2ก็คือที่เห็นด้านหลังคือทั้งหมดเป็นร้านอาหาร ร้านนั่งชิล ร้านนั่งดื่มอะไรได้หมดเนาะ ร้านอาหารจีน ร้านอาหารอะไรก็คือมีเยอะมาก ซึ่งอันนี้เราอยู่โซนนอกนะ จริงๆ โซนในห้างเนี่ย มันจะมีพวก
LV Gucci ใครที่ชอบช้อปปิ้งแบรนด์เนมคือจะบอกว่า
ที่มาเลเซียทำได้ค่อนข้างถึง แล้วมีทุกแบรนด์ให้ช็อปจริงๆ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งร้านชิลกันดีกว่านะจ๊ะ breakfast ที่นี่คือแบบโคตรใหญ่ทุกคนแบบใหญ่มาก ว้าว อาหารแบบเยอะเยอะมากอะนี่ แล้วห้องอาหารคือเวอร์อะโซนอาหารคือไปไกลถึงนู่นเลย เดี๋ยวเราจะตักของกินจุจิบนะคะ แล้วก็ไปนั่งกินมามาเลเซียรอบนี้รู้สึกว่าเฮ้ย ของกินเยอะ ว้าว อาหารมาแล้วจ้า เด็กกินอะไรเนี่ย ชอบกินโยเกิร์ตมากเลยอ่ะโห ตอนนี้เรากำลังจะไป KLCC นะคะ หรือว่าตึกแฝดนั่นเอง ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่ควรจะต้องมา และดูลูกฉัน สนุกปะ
อย่าล้มอย่า
จริงๆ
สรุปว่าเดินไปเดินมา
สรุปเดินไปเดินมา
ถิงถิงไม่ได้ลูก
ถึงแล้วนะคะ Surian KLCC ซึ่งที่นี่เขาก็จะเป็นตึกแฝดนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยออกมาถ่ายรูป ความจึ้งของที่นี่คือ ทุกที่นะช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งแล้วคือเป็น high-end brand ฉ่ำแบบสับ ซึ่งราคาที่เนี่ย เท่าที่เช็คมานะ คือจะถูกกว่าไทยเกือบหลักหมื่นเลยอะคือนี่ชอบมาเลเซียอยู่อย่างหนึ่งที่ว่า rate เงินมันจะถูกก็คือเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็น 10 บาทไทยเท่ากับ 1 เหรียญที่นี่ใช่ป่ะแต่ตอนนี้ประมาณ 7 ของกินก็เยอะมีความหลากหลาย เพราะว่าที่เนี่ยจะมีทั้งจีนมาเลแล้วก็อินเดียด้วย แต่คนส่วนใหญ่ไม่อยากมานะ เพราะว่าคิดว่ามันเป็นเมืองแขกแต่จริงๆอาหารจีนโคตรอร่อย <laughs> แล้วก็ของช้อปปิ้งเยอะมาก เครื่องสำอางก็เยอะมีทุกแบรนด์ทุกอย่างให้เลือกเลยแบบเลิศถูกต้องตื่นเต้นอ่ะ เรากำลังอยู่ที่ไหนรู้ไหมเนี่ย เราอยู่มาเลอะไรคะ
มาเลเซีย
มาเลเซียจำได้เลยอ่ะ โอ้โห เธอเห็น shop แต่ละอันดิ เป็น shop ที่เวอร์เวอร์มาก ใหญ่มาก เนี่ย เครื่องสำอางเอย makeup เอยแต่ละ shop ใหญ่เวอร์ แล้วเดินดูฟลึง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 ตึง
Seperti Paradise Kami serta ikan yang terdapat di kawasan Aquaria KL.
ช่ำช่ำ activity ใหม่ พาลูกมาดูอะไรคะ
มาเลเซียทั้งทีมาอควาเรียมค่ะ
มาอควาเรียมค่ะ เป็นทริปเด็กทริปเด็ก ไป let's go มันมาหาจริงๆเลย อุ้ยทุกคน lionfish สวยมาก
So beautiful ก็จะ
So beautiful โอ้ลูกตื่นเต้นมากบอกเลย มามาเลก็ต้องกินนาซีลามานะคะ เป็นข้าวแบบ feel บ้านเขาเลยนะ อาหารคือสั่งมาแบบเต็มโต๊ะมาก แต่ว่าอันนี้ก็คือ must try ปกติมันจะเอาไก่ เอาน้ำพริก เอาอะไรอย่างเงี้ยมาคลุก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 คนมาเลอ่ะ ก็คือเขาจะเอามืออ่ะกิน เอามือคลุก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 แล้วก็กิน ฉับ อืม อืม ร้านนี้อยู่ที่ KLCC ชั้น 4ชื่อว่า Little Penang นะปีแนงเนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งของมาเลนะทุกคน ถ้าจะเดินทางไปเหมือนเขาบอกว่าประมาณ4 ชั่วโมง อร่อยนะ วัตสันอะคือที่มาเลเวอร์มากทุกคน ทุกคนดูความใหญ่ มันใหญ่แบบนี้เลย เธอวัตสันที่นี่น่ะ Etude House ยังมี มีอันนี้ด้วยจูดี้ดอจูดี้ดอบางตัวยังไม่เข้าไทยเลยนะ ที่นี่ก็คือมีแบบชำอุ้ยทุกคนดูอันนี้ อันนี้เป็นแบรนด์อะไรไม่เคยเห็นอ่ะ เป็นแบรนด์บ้านเขาเหรอ อุ้ย แล้วดู brush on แบบเป็นสีคู่แบบนี้ตก ประมาณ 120 บาทเอง สีน่ารักด้วยเดี๋ยวจะซื้อไปลอง Intuit มาถึงที่นี่เลยหรือ Intuit เป็นแบรนด์คนไทยนี่ เฮ้ยรถสะบัดอยู่นะ Sunsilk Power Puff ตลกอ่ะ มี Rimmel ด้วย Rimmel ก็คือเป็นแบรนด์ถูกและดีนะ ที่มีขายในเมืองนอกที่นี่ก็มีนะคะ Revlon Revlon อันนี้ยังไม่มีขายในไทยเลยนะ ที่เป็นตัวชิ้นอะยังไม่เคยเห็น แล้วก็ยังไม่เคยเห็นตัวนี้ด้วยที่เป็นแบบ skin caring ในไทยไม่มีปกติเวลามาที่มาเลยอ่ะมันจะมีเป็นสครับขัดตัวเจลอาบน้ำในวสันนะ ต้องบอกเลยว่าในวสันคือโคตรดีทุกคนแล้วไม่แพงหรอกรวมพลแบรนด์เกาหลีแบรนด์นี้คือดังมากในเกาหลี ซึ่งมาเขาก็ดีแล้วก็ มันจะมีอีกอันนึงเป็นครีมสำหรับทารูขุมขนโดยเฉพาะอ่ะดีมาก CeraVe Cetaphil เยอะมากสับจุก เดี๋ยวขอตัวไปช็อปก่อน เยอะจริง โอ้ยอาหารจีน น่ากินมาก ดูดิ ซึ่งใจอยู่รีวิวร้านนี้เยอะมากปลาต้มผักกาดดองปลามาแบบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยอ่ะโคตรน่ากิน อาหารที่นี่คืออร่อยอ่ะ มันเป็นร้านอาหารจีนที่เราหารีวิวมาแล้วคือร้านเนี้ยรีวิวมันเยอะมากทุกคน ที่สำคัญคืออะไรปะผัดผักอ่ะ เราคิดว่ามันคงไม่อร่อย อร่อยทุกเมนูเพราะว่าผัดผักอ่ะเขาใส่พวกพริกแล้วผัดนัวมาก นัวแบบสไตล์จีนอ่ะ แล้วก็ร้านเนี้ยที่เรามานั่งกันอยู่อ่ะคือเต็มทุกโต๊ะเลยนะทุกคนเขาจะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือผัดผักกาดหน่อไม้ ซึ่งผัดผักกาดหน่อไม้ที่เขาทำอ่ะ มันจะไม่ได้เปรี้ยวเหมือนร้าน LT Fit คนที่เป็นสายกินอย่างเงี้ย ร้าน LT Fit ยังเอ็มยังให้เป็น number one อยู่ เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ อันนี้จะเป็นปลานะ ปลาต้มผักกาดดอง อร่อย ให้ดูความฉ่ำของผัดผัก ผัดผักคือฉ่ำมาก เนี่ย ไข่ตุ๋นร้านนี้ใครที่พาลูกมาแล้วกลัวว่ามันจะมีแต่อาหารใส่พริกหรือเปล่า ไข่ตุ๋นซีอิ๊วก็คือ very good โรยด้วยหมูสับหน้าท็อป ฉันให้ดูความเด้งดึงของไข่ตุ๋น มันมีหลายอันเลยนะเนี่ย มีตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็มีแบบนี้ด้วย เป็นแต่งหน้านะเนี่ย ของเล่นที่นี่เยอะมาก ที่หนิงตื่นเต้นปะ Which one do you like? ว้าว โซนนี้ทั้งโซน ของเล่นหมดเลย อยู่ pavilion นะทุกคนชั้น 7 เป็นโซนสำหรับของเล่นเด็กเผื่อใครแบบพาลูกมา อยากให้ลูก joy ๆมีของเล่นมา เยอะจริง ร้าน Dragon Eye นะคะ รีวิวเยอะมาก อาหารด้านหน้าเนี่ยอาจจะเป็นพวกหมี่พวกอะไรนะ แต่อยากจะบอกว่าอาหารด้านในก็คือภัตตาคารดีๆนี่เอง ร้านใหญ่มาก มีขนมขนมด้วยนะจ๊ะ อีกหนึ่งร้านนะคะ ร้าน Dragon Eye นะคะ ร้านนี้ก็คือรีวิวเยอะมาก เป็นอาหารแบบ feel จีนจ๋าๆถ้ามาแบบตอนเที่ยงก็คือไม่มีโต๊ะนะ ต้องยืนรอข้างนอก ว้าวปลาหิมะจ้า เขาบอกว่าปลาหิมะเนี้ยคืออร่อย ทุกโต๊ะต้องสั่งเหมือนกัน เธอดูความกรอบ อร่อยจริง ปลานี้คือ ต้องกินเพื่อนๆคนไหนที่มาพาวิเลียนเนาะอยากกินอาหารจีนแบบไม่ต้องนั่งร้อนๆอ่ะ นั่งที่ห้างเลยอ่ะดีสุด อันนี้นะคะอยู่ชั้น1นะจะอยู่ข้างบันไดเลื่อนนะคะ ชื่อว่าร้านดราก้อนไก่ซอสหม่าล่านะคะ ชามที่นี่แปลกเขาจะกินเป็นไก่เย็นอะแต่อันเนี้ยก็เป็นไก่เย็นแต่หม่าล่า อันนี้อร่อย อร่อยเลยเสี่ยวหลงเปาเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง สายตาไม่โกหก อร่อยมาก ปกติชอบดินไหนฟงใช่ปะ แต่ว่าอันนี้อร่อยมากนัวมาก อันนี้เป็นไส้ทัฟเฟิลนะ ขออีกสักหนึ่ง ผัดเนื้อใส่ต้นหอม มาค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ ต้นหอมอร่อย เนื้อก็โอเค ไม่ได้แบบนิ่มมาก แต่ว่าต้นหอมที่นี่เขาจะหวานๆอ่ะ ต้นหอมก้านใหญ่ทุกคน อร่อยนะ กินมาเกือบทุกเมนู เราว่าร้านนี้อร่อยนะ มีเมนูหลากหลายนะ ราคาก็ห้างปกติอะทุกคน แต่อาจจะแพงกว่าอาหารจีนทั่วไปเธอว่าเป็นไงปลา อร่อยปะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
ผัดผักอะไรก็จึ้ง ผัดหมี่ก็จึ้ง ทริปนี้ทั้งทริปก็คือ เอ็นดูตามาก